วันนี้เรามาเปิดประสบการณ์ 3 รูปแบบในการขี่ Harley-Davidson วันนี้เราจะได้สัมผัสกับ
Dirt Road Track ใช่
ผมเป็นคนตัวเล็กสูง 170 กับพี่เฟิร์สอีกหนึ่งคน
เป็นคนตัวใหญ่แล้วกัน
คนตัวใหญ่
185 นะครับ ผมขาถึงอยู่แล้วจะลงไม่ลงก็ขาถึง
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหมมันลงกันชัดเจนเลยเห็นไหม
เห็นเขาบอกว่าจะได้ลองนี่ป่ะ
CVO เลยเหรอ
ของดีของดีไปดูดิไปดู
ใช่เหรอ เป็นบุญตูดแล้วแหละ วันนี้แหละ 3 ล้านน่ะ
<laughs> เป็นบุญตูด สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในงาน H-D DRT Experience ครับ วันนี้เรามาเปิดประสบการณ์ 3 รูปแบบในการขี่นะพี่เฟิร์ส แนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับ ผมเฟิร์ส HD พัทยานะครับ 0864153919 เฟิร์ส HD พัทยาตัวจริงแน่นอนผม
อย่างที่บอกวันนี้เรามาเปิดประสบการณ์ 3 รูปแบบในการขี่ Harley-Davidson วันนี้เราจะได้สัมผัสกับ
Dirt Road Track Dirt ก็มันเหมือนขี่ลุยแบบ Pan Am ไหมครับ ตามสไตล์เราอยู่แล้ว dirt อ่ะใช่
นะแพนอเมริกาไปลุยทางฝุ่น แต่วันนี้ฝนตกไม่รู้ว่าจะเป็นไงนะอาจจะเป็นเละกันก็ได้
ใช่
รถ
ขี่บนถนนเอาไปขี่บนถนน
ขี่ วนรอบนอกสัก 40-50 กิโลเมตรแล้วกับ
ใช่
Harley-Davidson ปี 2024
มีหลายรุ่นมากบางรุ่นเราก็ยังไม่เคยขี่วันนี้เรามา
เดี๋ยววันนี้ได้ไปขี่กันกับอีกหนึ่งอย่างเป็น
test ครบเลย
track
นี่เลยนี่ตรงนี้เลยที่เรายืนอยู่เนี่ย
กับสนามพีระเซอร์กิตนะ
บีรัสกิจนะครับ วันนี้อยู่ที่พัทยานะ
วันนี้ที่เรามาเนี่ยอยากให้ทุกท่านติดตามเพราะว่าใน 3 รูปแบบที่เราจะขี่เนี่ยเราจะขี่กันแบบความรู้สึกของพวกเราผมเป็นคนตัวเล็กแล้วกันใช้คำว่าตัวเล็กสูง
ใช่
170 กับพี่เฟิร์สอีกหนึ่งคน
เป็นคนตัวใหญ่แล้วกัน
คนตัวใหญ่
185 นะครับ ก็คืออยากจะบอกว่าขี่ได้ทุกรุ่น แต่ว่าจะมาสอบถาม feel ว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปลองเปิดประสบการณ์ทั้ง 3 รูปแบบกันไอ้ตัวเล็กอย่างเราเนี่ยขี่เป็นไงวะตัวสูงเนี่ย
จะเป็น feel ไหน Dirt Road Track
feel ไหน เดี๋ยว road track เดี๋ยวติดตามกันครับ
เดี๋ยวมาดูกัน
สนามแรกที่เราจะไปขี่ครับเราจะไปขี่ในโหมดของ dirt กับเจ้าแพนอเมริกาคันนี้ครับยังไงเดี๋ยวรอติดตามว่าเส้นทางจะเป็นยังไงนะรอดูเลย Dirt Road Track กับสนามแรก dirt ตอนนี้เราอยู่ในโหมดของ dirt
Dirt
กับรุ่นอะไรพี่เฟิร์ส
Pan America 1250 2024 ครับผม ลายจะไม่เหมือนเห็นไหมปี
เฮ้ย
24 นะ
ปี24ก็จะเปลี่ยนที่ลายกับสี
ใช
ซึ่งสี่นี้เป็นสีปี24เดี๋ยวผมจะขี่ไปอีกคันนึง
ปี 23
ปี23กับสีนี้ปี23 24มีอะไรแตกต่างไหมพี่เฟิร์ส
โดยรวมเหมือนกันหมดเลยครับพี่ แต่มันจะแตกต่างกับพวกปี 21 ที่มันออกมาตอนแรกนะ พวกกงพวกกล่องอ่ะจะเป็นคนละตัวกัน
อัปเดตใหม่
ใช่ใช่
มาพูดถึง position ท่านั่งกันหน่อยอย่างพี่เฟิร์ส
อ่ะ มา 185 อันนี้เรายังไม่ได้เปิดสวิตช์นะ เป็นตัว special จะมี Adaptive Suspension มันจะลดลงมาตอนที่เราเปิดสวิตช์กับตอนที่เราจะจอดรถ
โช้คไฟฟ้าเฮ้ยมันก็มีผลกับผมมาดิ
ใช่ มีแน่นอนพี่สังเกตได้ง่ายไหมถ้าเปิดตัวที่ไม่มีมันจะไม่มีสายไฟตรงนี้ถ้าเป็นตัวที่มี
กับคนตัวเล็ก อ่ะเปิด ไหน
Adaptive เนี่ยมันจะมีสายไฟตรงนี้ครับ เห็นไหม ที่เราผ่านมาเนี่ยมันจะมีตัว special ธรรมดากับมีตัวที่มี ARH แต่ผมไม่ได้มีติดอะไรเพราะว่าผมขาถึงอยู่แล้วจะลงไม่ลงก็ขาถึง
กับสรีระตัวใหญ่แพนอเมริกาเป็นไงวงลงวงเลี้ยว
สบายมากว่าก็เมื่อกี้ขับมาก็ปัดปากแล้วผมก็ใช้โหมดมาตลอดนะ เจอฝนผมก็ปรับเป็น rain แล้วพอเข้ามาใจทรายผมก็ปรับเป็นไอตัว enduro ครับมันก็สนุกดีนะแต่ผมก็แบบเสียวๆเพราะผมนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเลยนะเราก็สายคุยนะเราก็ไม่ค่อยลุยให้เสียเวลาแต่วันนี้ผมก็มาลุยได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวรู้เรื่องเลยเนี่ย
อ่ะมาถึงตัวผมบ้างพี่เฟิร์สสบายๆใช่ไหม
มา ชิวๆครับบอกเลยชิวๆได้ทุกรุ่นของพี่เต้
อ่ะพี่เฟิร์สถ่ายผมบ้าง พูดถึงด้วยตัวรถก่อนเลยเฮ้ยสูงพอสูงเนี่ย มันจะขึ้นยังไงวะ แต่พอดีผมมาเคยได้มีโอกาสทดลองใช้คันนี้แล้วครูฝึกเขาก็เลยบอก trick มาว่าเฮ้ยเราต้องเหยียบนี้ก่อน
เหยียบเลยครับ
ไม่รู้พื้นมั่นคงไหมนะ
มั่นถ้าไม่มั่นก็ล้มแปะมีอยู่สองอย่าง
เหยียบแล้วก็ก้าวขึ้น
ไม่อยู่ที่รถก็อยู่ที่พื้น <laughs> เห็นไหม
ก็ทำให้เราสามารถก้าวขึ้น ได้ง่ายขึ้น
ใช่แล้วเวลาพี่เอารถขึ้นล่ะ
เอาขึ้น ต้องแบบเวียงหน่อย
แต่อันเนี้ยมันอยู่ในพื้นทรายมันอาจจะดูหน่วงๆนิดนึง
พื้นมันทรายแล้วพื้นมัน slope ไง
ใช่
อ่ะนี่โอเค
ดูขานะ
ก็บัลเล่หน่อยอ่ะเบิร์ดเอ้ยเฟิร์สบัลเล่หน่อยอ่ะ
แต่มันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเพราะตัวรถน้ำหนักมันแบบไม่ได้เยอะมากนะ
แต่ทีนี้พอมาดูการทำงานของโช้ค Adaptive Ride High เปิดสวิตช์
เปิดสวิตช์ครับผมดูนะ
off run เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหมมันลงกันชัดเจนเลยเห็นไหม
มันต่ำใช่
เห็นไหมมันลงเลยเห็นไหม
เท้าเราสองข้างเนี่ยมันมั่นคงขึ้น
เห็นไหม
วงเลี้ยวซ้ายขวาแขนไม่ได้ตึงเท่าไหร่นะ น่าจะเป็นการที่ control สนุกกับสนาม dirt ในวันนี้วันนี้ฝนปล่อยๆด้วยว่ะ
เอาเรื่องอะ
เอาเรื่องอ่ะ
ตกแม่งตลอดอะตั้งแต่ออกมา
วันนี้เดี๋ยวรอครูฝึกนำแล้วก็ขี่ตามไปแล้วก็ปล่อยรอบละ2คนเดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะพี่เฟิร์สนะไปพร้อมกันไป
ไปพร้อมกันเลยนะโอเค เดี๋ยวก็รู้ว่าหมู่หรือจ่า
ถามความรู้สึกหน่อยเป็นไง
ก็เสียวไงพี่เหมือนครั้งแรกกันแหละครั้งแรกไงเราก็เสียวๆหน่อยเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ออกมาขี่อะไรที่เป็นลุยๆอย่างนี้ปกติก็ขี่แต่ทางดำสนุกแบบว่าไปออกทงออกทริปอย่างเงี้ยแต่แบบเหมือนที่คนรู้กันนะผมก็ไม่ค่อยไปไหนผมสายคุยไงเราก็พุ่งตรงนะเราก็ไม่ได้
แต่วันนี้มาลองให้รู้แล้ว
มารู้เลย
เดี๋ยวลองก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเป็นไง
เดี๋ยวรอดู
โห เราไปกับโหมด dirt มาเป็นไงบ้าง
Dirt ดูสภาพก่อนดีกว่าว่ารองเท้าจากสีแดงกลายเป็นสีแดงเข้ม
<laughs> ด้วยฟ้าฝนด้วยหรือเปล่านะทำให้สนามเนี่ยมันสนุก
คือรอบแรกเราอาจจะเสียวๆหน่อยนะแต่พอรอบ2รอบ3นี่แบบว่าปื๊ดปื๊ดกดเต็มเลยเราเพิ่งได้ลองว่า Pan Am นี่มันก็เอาเรื่องเหมือนกันนี่ว่า
ก็เลยจะถามพี่เฟิร์สว่าเลขพอเราเจอสนามที่มันเหมาะสมกับตัว character ของรถเนี่ยด้วยแพนอเมริกาเนี่ยกับสนาม dirt พี่เฟิร์สเป็นไง
ตอนนี้แบบมั่นใจเลยแต่เราลืมว่าที่เราขับเนี่ยเราเปิดเป็นโหมดออฟโรดแล้วเราก็ปิด traction ด้วยนะตอนที่ผมเปิดเนี่ยถ้าแบบมันจะฟรีมันก็จะฟรีอย่างนั้นแต่ว่ารถมันจะไม่ได้สไลด์มันเปิดเล่นตอนแรกผมไม่กล้าพี่เต้แบบปุ๊บลองเปิดมั่งปื๊ดปื๊ดปื๊ดแบบเฮ้ยสนุกมีเกือบจมน้ำด้วยแบบน้ำแบบครึ่งล้อเห็นไหม
ในเส้นทางมันมีหลายครั้งที่เราแบบทั้งลงน้ำขึ้นเนินสูงๆ
ใช่ขึ้นเนินสูงๆทรายปิ้นๆอย่างเงี้ย
มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยรถเนี่ยทำให้เราสนุกด้วย
มันเลยจริงๆสนุกสนุกจริงๆสนุกจริง
นะมันนะ แล้วก็สถานีต่อไปจะเป็นโหมดของ road
รถ ขับถนนเลย
เนี่ยหลายๆคันเลยตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นโมเดลของปี24แล้วก็ 23
นี้เราจะลอง test ปี 24 เลย Road Glide
Road Glide
กับ Street Glide นะ
กับ Street Glide ปี24 Road Glide เนี่ยเป็นผมเลือกแล้วกันพี่เฟิร์สกับสรีระคนตัวไม่สูงกับ170แต่ก็เป็นครั้งแรกนะที่ได้ลอง
ได้
Road Glide สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือมันเบา
เบากว่าเดิมแน่นอนแล้วก็แฮนด์นะครับแฮนด์เปลี่ยนไปเห็นไหมแฮนด์จะสูงกว่าเนี่ยปี
กว่าปี 23
23 แฮนด์จะเตี้ยกว่านะ
เฮ้ยมันเป็นท่าขี่ที่ผมว่า
สบายแน่นอนผมบอกเลย
สบายแน่นอนอ่ะแล้วก็ด้วยตัวเครื่องยนต์117เดี๋ยวเราได้ไปลองกับโหมด road วันนี้44กิโล
ใช่
เท้ามั่นคงนะ
ใช่
170นะนี่เดี๋ยวไปลองแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงที่สำคัญมันมีโหมดการขับขี่ด้วย Touring
Road Rain Sport
Road Rain Sport
เราลองใช้ครบได้ทุกโหมดเลยแต่ผมยังไม่แนะนำถ้าเป็นสปอร์ตเพราะว่ารอบมันจัดมากที่เราลองมาแล้วมันอาจจะปิ้นได้นิดหน่อยแต่
ก็เดี๋ยววันนี้ฝนตกก็ลองใช้โหมด rain แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังไปดูรถพี่เฟิร์สหน่อย
Rain ดีกว่าชิวๆใช่ มาอันนี้ผมเลือกเป็น Street Glide เพราะผมขี่ Road Glide ที่โชว์รูมบ่อยแล้ว
Street Glide 2024
ใช่ครับอย่างผมสูง 185 นะจบๆแบบมันก็ขาถึงอยู่แล้วทั้งคันใช่ไหมเต็มพื้นแบบชิวๆเลยนะ
กับ เฮ้ยโอ้โหเหลือๆพี่เฟิร์ส ทีนี้ด้วยความที่เราตัวสูงเนี่ยระยะแฮนด์แขนขาเรายาวเกินไปไหมขา
ถ้าถามผมแล้วมันชนนิดนึงแต่มันก็สบายมัน control ง่ายมันเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถามแล้วว่าซื้อไปยังไงผมคิดว่ารถก็ต้องแต่งอะครับยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีใช่จริงถามว่าเดิมๆมันดีอยู่แล้วแต่ว่ารถมันต้องแต่ง
สุดท้ายแล้วก็ต้องไป fitting ให้เข้ากับสรีระของเราเนาะอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นสภาพแบบเดิมๆโรงงาน
ใช่ใช่ใช่ ใช่เดิมๆเดิมๆเดิมๆมีติดเพิ่มมีแค่กันล้มมาอันนึงที่ติดเพิ่มมา
นะในการ อันนี้มีเก็บกันล้มมา
ใช่ใช่เพราะเดิมๆจะมีแค่กันล้มหน้านะครับ
แล้วก็สีใหม่นะ
ชาร์กสกินบู
ก็เดี๋ยวไปลองกัน44กิโลในโหมด road ครับแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าความสนุกของวันนี้นี่เป็นไงกับการเปิดประสบการณ์ DRT เนาะ
แค่ด่านแรกก็สนุกแล้วอะจริงๆอะเราควรอยู่ dirt ด่านสุดท้ายนะแต่เรานี่โดนวางงานก่อนเลย AAS เราเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับฝากไว้ด้วย
โอเคกับโหมด road ช่วงบ่ายอาจจะมีแดดรอดู
ให้มีแดดฝากไว้ด้วยครับ
ไปสนาม2ครับกับโหมด road นะกับ RGB 24หลังจากที่เราพักเที่ยงกันพี่เฟิร์สเรายังเหลืออีกหนึ่งสนาม
ใช่ครับ
นั่นก็คือสนามของ track ในสนามพีระเซอร์กิตวันนี้
แดดมาแล้วนะใครจะแดกแล้วเนี่ยงงเลยตอนเช้าฝนตกหนักกินพาราไปแล้วเม็ดนึง
เช้าฝน เดี๋ยววันนี้ในสนาม track เราจะได้ลอง2รุ่น1รุ่นแน่ๆเนี่ยก็คือเข้ากับสนามหน่อย
Sportster S
Sportster S มาดูกันหน่อย
สายซิ่ง
โมเดลของปี 2024
ใช่สีนี้เลย Billiard Grey
คันนี้นี่เดิมๆจากโรงงานมีการเปลี่ยนแปลงว่ะสังเกตเห็นพี่เฟิร์ส
เดิม เป็น mid control
พักเท้า
ใช่ครับเดิมๆจะเป็น forward นะเป็นอยู่ตรงกลางไง mid อะนะ
นี่พักเท้า อ่ะดูสรีระพี่เฟิร์สเลย
ปกติ ผมสูง185นะ
เหลือๆนะโดยปกติของเดิมเนี่ยเท้าอยู่ตรงไหน เท้าอยู่ข้างหน้าหน่อยนะ
เวลาขับเรือมันจะอย่างนี้ เจอลมปุ๊บมันจะนี่เราก็ขาแนบถังได้เลย
เขาก็มีการปรับเปลี่ยนมาให้เข้ากับการขับขี่ในวันนี้เนอะลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยถ้าซื้อไปเนี่ยบางคนไม่อยากเท้ายื่นไปข้างหน้าก็ปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้
ใช่ เปลี่ยนได้ครับผม บอกเลยว่า
นะ
ถ้าลูกค้าซื้อไปเนี่ยบิลแรก 20% นะราคาดีด้วยจัดได้
อ๋อ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลย
จะเปลี่ยนได้เลยเนี่ยติดตั้งได้เลย
Sportster S นะ
ตรงรุ่นนะครับของฮาร์เลย์เลย
เป็นหนึ่งรุ่นของตระกูลสปอร์ตที่วันนี้เราได้มาทดลองกันอีกหนึ่งรุ่นเห็นเขาบอกว่าจะได้ลองนี่ป่ะ
CVO เลยเหรอ
ของดี
ใช่เหรอ
ไปดูดิไปดู
โหยเป็นบุญตูดแล้วแหละวันนี้แหละ 3 ล้านน่ะบางคนหน้าคาร์บอนเป็นไง
<laughs> เป็นบุญตูด
โอ้โห
อธิบายหน่อยมันแตกต่างจากที่เราไปขี่เมื่อกี้ยังไงกับ RG หรือว่า Road Glide ที่เราไปขี่
มันคือ CVO Road Glide ST มันแตกต่างคือเป็นเครื่อง 121 High Output นะครับมันจะไม่ใช่
นี่
VVT นะเป็น High Output นะโล่งๆนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีท่อมาให้เลยเห็นไหม เป็นเครื่อง 121 และที่สำคัญมันมีโหมด track
โดยปกติเนี่ยพวกโหมดเนี่ยอย่างรุ่นเนี่ย
รุ่นอื่นไม่มี
RG
มี Road Rain Sport เฉยๆเป็น
SG
Road Rain Sport อันนี้จะมีโหมดเป็น track mode เพิ่มมา
เป็น track mode
ใช่
ซึ่งมันเหมาะกับสภาพสนามที่เราจะขี่วันนี้นะ
สายซิ่งสายซิ่งโคตรวิ่งโคตรแซดเลยโห
<laughs> อีกหนึ่งสนามเดี๋ยวเราไปลองกันทั้ง2รุ่นแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
มาดูเขาจะให้พวกเราขี่ไหมพี่ดูหน้าพวกเราจะขี่ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมลองขอคอมหน่อยดิ
ลองคอมดิ
เนี่ย
ความแตกต่างสรีระของ RG ทั้ง2 รุ่นเนี่ยมัน
แตกต่าง แฮนด์คนละตัว
เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินมาดูคันนี้ก่อนพี่เฟิร์สแป๊บเดียว
นี่เป็นแฮนด์โหนนั่นแหละ feel Mini F เหมือนเดิม
นะทรง Mini F นะกับ RG ที่เป็น 2024 กับเครื่อง 117 cubic inch แต่พอมาดูตัว RG
CVO
CVO ST
เป็น riser นะเป็นตุ๊กตา
เป็นตุ๊กตา
เอาเรื่องแล้วก็มี track mode เป็นเครื่อง 121 High Output นะครับ
เครื่องแรงกว่า
ใช่
มีโหมดที่ เป็น track
track mode ใช่แล้วก็ช่วงลงช่วงล่างไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมพี่
เฮ้ยเขาไล่บงไล่เบามานะเขาไล่เบามานะ
ใช่มีคาร์บอนช่วงแค่ช่วงล่างก็ไม่เหมือนแล้วพี่ช่วงล่างเป็น upside down เห็นไหม
อ๋อนี
เห็นไหมเป็น upside down เห็นไหม
่ เป็น upside down นะ
รอ
กับเครื่อง 121
High output
วันนี้เป็นบุญตูดนะ เดี๋ยววันนี้ได้ลองกัน
ST รอชมครับ
ไปลองในสนาม track ครับกับรุ่นแรก Sportster S ขอบคุณทาง Harley-Davidson Thailand นะครับที่ให้ทาง AAS ของเราเนี่ยมาเปิดประสบการณ์ในครั้งนี้ถึง 3 สนาม
ใช่
ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าสรีระคนตัวเล็กอย่างผม คนตัวสูงอย่างพี่เฟิร์ส3สนามที่เราไปทดลองมาเนี่ยแทบไม่มีผล
ขี่ได้หมดผมบอกเลยจะตัวเล็กตัวใหญ่จะขี่รุ่นไหน
ได้หมด
Sportster S Softail Touring หรือว่า Adventure Touring เนี่ยขับได้หมดทุกรุ่นครับบอกเลย
อย่างพี่เฟิร์สเนี่ยคือสำหรับคนตัวสูงเนี่ยอาจจะไม่มีปัญหาในเรื่องของสรีระท่าขี่แล้วก็การ
ใช่ครับ
control อยู่แล้วแต่ถ้าอย่างคนตัวเล็กอย่างผมเนี่ยก็อาจจะมีบ้างในรถที่มันสูงการก้าวขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยได้ขึ้น
ใช่ใช่
handling แล้วเนี่ยแล้วก็ออกตัวไปได้เนี่ยยังไงก็ขี่สบายเราลองไล่กันเลยดีกว่าพี่เฟิร์สตั้งแต่สนาม
ชัดเลย
dirt กับแพนอเมริกาเป็นยังไงบ้างวันนี้
เหมือนที่บอกสายคุยเราไม่ลุยอยู่แล้วแต่วันนี้เรามาลุยไงก็คือเจอ
วันนี้ได้ลองลุย
dirt ปุ๊บครั้งแรกของผมเลยที่แบบเหวอเลยครูบอกว่าเดี๋ยวช้าๆตามลายครูมานะพอลงเขาแหละกูลืมลายครูหมดเลยแบบเหวอเลยลงแบบนี้เลยแต่พอผ่านรอบแรกไปพี่แล้วเรารู้เลยว่าเฮ้ยรถแม่งไปได้ว่ะ
ไปได้
แล้วพอเล่นปุ๊บใช่ไหมผมเปิดเล่นฟรีปุ๊บปุ๊บรถมันก็อยู่ของมันแต่ผมแนะนำนะว่าถ้าเป็นสาย dirt เนี่ยเราต้องยืนขี่จริงๆว่ะพี่เพราะว่าตอนแรกผมไม่มีทักษะไม่มีความรู้ไงผมลองนั่งขี่มันจะปิ้นอย่างเดียวเลยแต่พอมาเป็นยืนปุ๊บเนี่ยนิ่งเลยเปิดเล่นปื๊ดปื๊ดปื๊ดแบบเฮ้ยใช้ได้ว่ะ
ยืนขี่ นะก็ด้วยความที่ Harley-Davidson เขาจัดมาให้เราเนี่ยเป็นสนาม dirt ที่เหมาะกับ character ของรถจริงๆมันทำให้เรารู้สึกเลยว่ารถคันนี้มันเหมาะกับทางแบบประเภทนี้จริงๆนะ
ครบหมด มั่นใจจริงๆมั่นใจจริงๆ
ส่วนสูงไม่มีผล
ไม่มีผลไม่มีผล
dirt เสร็จไป road
road อันนี้เราแบบไม่ต้องพูดเยอะดีกว่าเพราะเราบ่อยอยู่แล้ว road เนี่ยผมบอกเลยขี่บ่อยคล่องสบายอยู่แล้วผมก็ถ้าถามผมนะ
บ่อยละ
road เนี่ยเหมือนมันเป็นมาตรฐานเพราะเราขี่กันประจำอยู่แล้วดีกว่าผมขอข้าม road ได้ไหมเพราะ road เราขี่ประจำอยู่แล้วอ่ะ
ขี่ประจำอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดในส่วนตัวผมเนี่ยด้วยความที่ไปขี่ road เนี่ยเราได้ขี่ตัวโมเดล 2024 กับ Road Glide ที่เป็นครั้งแรกแล้วผมรู้สึกว่ารถมันเบามากพับง่ายพูดให้เข้าใจง่ายคือขี่สบาย
กว่าเดิมแน่นอน
กว่าเดิม
ที่พี่เต้เห็นความแตกต่างชัดเจนเนี่ยแต่พี่เต้เนี่ยขาไปขี่รถไกล24ขากลับขี่รถไกล
Road Glide 23 คือด้วยความที่เป็น
ST เป็น 23
23 เนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเราได้ต่อสู้กับตัวรถนิดนึง
ความดิบอยู่พูดง่ายๆความดิบอยู่
ความดิบด้วยเครื่องที่มันใหญ่แล้วก็ช่วงล่างที่มันเป็นแบบรูปแบบเดิมแต่ว่าความสนุกยังคงอยู
แรง torque อะไรยังอยู่เหมือนเดิมก็คือว่ามันจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยเหมือนที่พี่เต้บอกตัวใหม่เนี่ย
่
feel เหมือน มันได้สมองใหม่นะก็ได้กล่องใหม่แล้วก็ด้วย part ต่างๆที่มันเปลี่ยนไปเป็น all new อ่ะ
ปี 24 ขี่ง่ายปี
ใช่
23 ขี่สนุก
ใช่
แนะนำให้ดีที่สุดต้องมาลอง
ต้องมาลอง
ซึ่งปี 23 โปรโมชั่นโคตรดี
โอ้โหดีจริงอ่ะเดี๋ยวอ่านปากผมแล้วกันผมพูดไม่ได้แต่อยากรู้ก็ 0864153919 เฟิร์สดีพัทยาหรือว่าเข้ามาที่ AAS ของเราได้ทุกสาขานะนี่อยากจะขายของเดียวเลย
ถ้าเกิดพูดโปรโมชั่นเนี่ย 23 เนี่ยขนาดนี้
โอ้โหใช่ใช่ใช่
แต่ 24 อาจจะเท่านี้
เท่านี้ใช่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 
เท่านี้ถ้าอยากได้โปรโมชั่น 23 เท่านี้ที่
นี่เลยจัดมา
AAS มาถึง track เราได้ลอง Sportster S มันก็ตรง
Sportster S
character นะ
สปอร์ตเลยสปอร์ตเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ขี่แต่ผมลองขี่ปุ๊บเอ้ย Sportster S แม่งมัน torque มันมาเร็ว แต่เรื่องความมั่นใจสำหรับตัวผมผมรู้สึกผมมั่นใจกับ
เข้ามาเร็ว
Road Glide มากกว่าเพราะผมขับรถแบบสไตล์นี้บ่อยกว่าผมพวก Sportster S หรือว่าทรงสปอร์ตอะผมจะไม่ได้ค่อยขับก็เลยจะมียกบ้างแต่เรื่องทางตรงเนี่ยผมสวนยับเลย
สนุกนะแต่โดยรวมวันนี้
มันเลยมันเลยมัน
Sportster S วันนี้ในสนามสนุกมากเป็นหนึ่งรุ่นที่แนะนำการใช้งานในเมืองหรือว่า
สนุก มัน เหมาะเหมาะเหมาะ
ซอกแซก Sportster S เหมาะมาก
กำลังก็เหลือๆเลยเปิดมาเปิดมา
โคตรแรง
แรงจริง
อ่ะอีกหนึ่งคันบุญตูดของเรา
3 ล้านกว่าเอาเรื่อง นะ
Road Glide COST
ใช่
กับโหมดที่มันมีมา เพิ่ม Track Mode เป็นไงบ้าง
track mode แล้วมันเป็นเครื่อง 121 High Output ด้วย ตอนแรกเราขี่เป็น Road Glide ธรรมดาใช่ไหมปี 24 ว่าแรงแล้วแต่ตัวเนี้ยเหมือนมันเป็นเครื่อง High Output อะพอรอบมันช่วงประมาณ 4,000อะมันฟาดแบบฮอตมันเห็นได้ชัดเลยว่ารอบมันฟาดเลย เห็นได้ชัดเจนเลย แล้วแบบสนุกแล้วก็ผมบอกตรงนะ เวลาเข้าโค้งเวลา handling เนี่ยมันง่ายกว่าตัว Road Glide ปกติ เวลาโยกเบากว่าเยอะ ถ้าเป็น Road Glide 24 เนี่ยหนักแน่นอยู่ แต่ถ้าถามตัวเนี้ยมันดูเป็น sport touring จริงๆอะ
เข้าโค้งมันจะแน่น
ทั้งช่วงล่าง upside down ปั๊มเบรก Brembo โช้คที่เขามีมาให้ทั้งหน้าและหลังแล้วก็ท่อที่ติดรถมาให้มันทำให้อัตราการเร่งแบบบิดติดมือ
โดยรวมวันนี้กับ 3 สนาม 3 รูปแบบให้เราได้ขับทดลองขับขี่กันเนี่ยเปิดประสบการณ์ในงานนี้ถือว่าโคตรสนุก
ใช่ สนุกจริงๆเพราะว่าปกติเราก็คงอาจจะไม่ได้มาขี่อะไรแบบนี้ในนี้แล้วแบบว่าวันนี้เราได้ใช้รถที่แบบ พี่3 ล้านอะ
แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยกับเกี่ยวกับสรีระของคนใช้คนตัวเล็กกับคนตัวสูงว่าอาจจะไม่มีผลสักเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าอยากให้ดีเนี่ยอยากเชิญชวนมาทดลองที่ศูนย์บริการของเรา
ไม่มี ผลเท่าไหร่ ใช่ครับ AAS นะครับผมมาจากพัทยานะครับผมก็
ว่าไป
AAS Harley พัทยาเรามี4สาขานะครับมีที่วิภาวดีเมโทรพระราม 4 และพัทยาแล้วก็พารากอนนะครับผมชอบที่ไหนใกล้ที่ไหนก็เข้าที่นั่นได้เลยครับเพราะว่าเป็นเครือเดียวกันอยู่แล้ว
มีให้ทดลองแบบนี้แหละ
ครบเลย
โอเคขอบคุณที่อยู่ถึงตรงนี้นะครับใครที่ดูทาง Facebook เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วก็ใครที่ดูทาง YouTube เนี่ย Subscribe ให้ด้วยยอดวิวไม่มาหรือเปล่าเฟิร์ส
ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วยครับ
ช่องเฟิร์สด้วยอ่ะ
เฟิร์ส H-D พัทยาครับไม่ง่ายเลยเฟิร์ส H-D พัทยาผมโดนปิดเพจไปหลายเพจแล้วก็ 0864153919 เฟิร์ส H-D พัทยานะครับผม
โอเคครับลากันไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไป
ขอย้ำอีกทีได้ไหมจะตัวเล็กตัวใหญ่แบบไหนก็แล้วแต่ขี่ได้หมดครับถ้าคุณชอบนะ
ความรู้สึกแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดแนะนำจริงต้องมาลองที่ AAS
ได้ทุกสาขา
โอเค
4สาขาฝากไว้เลยครับผม
เจอกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ